ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานต๋อมแต๋ม ดั้มซิ่งครับผมวันนี้มาทำไฟเลี้ยวครับ เนื่องจากมันไม่หุงนะ ในภาษาอีสานไม่หุงคือมันไม่สว่างนั่นแหละครับ มันไม่หุงมันไม่หุง
บ่ฮู้
<laughs> ผมจอในจอปากกา
แม่นบ่
<laughs> มึง
เอ้ามึงอย่าเล่นหลอดไฟดิคือขอบมันไงลองเล่นขอบ
กลางแล้วหรือ
ก็ได้ซ้ำนั่นเลย
กลางก็ได้
ไปซ้ำนั่นละมึงกูบอกมึงมาจอดอย่างมึงมาจอดนี่
<laughs>
โอ้มึงงี้ว่าตีสร้างเห็นหยัง
โอ้บังฟูนเฮาสีกอะ นี่ครับวันนี้จะมาทำไฟเลี้ยวแบบหุงตาแตกครับโดยใช้ ลกๆหน่อยครับ ไฟ LED ครับ นี่ เราจะติดไว้แบบนี้เลยนะ นี่ไงล่ะ เอาแบบ ไทบ้านสานะฮะ <laughs>
เบิ่ง
แต่เราไม่เอาแบบสองตานะไม่เอาแบบสองตากรรมการหรอก คือถ้าสองตากรรมการเดี๋ยวเขาด่าพ่อ <laughs> เราก็จะ ติดแล้วปุ๊บเราก็จะหักมันลงนิดนึงให้มันส่องลงบังฝุ่นนะครับไม่ให้มันแบบว่าสว่างจน เข้าตากรรมการนะฮะ อย่ารู้เรื่องนะ <laughs> ครับนี่แหละครับก็มี ต่อสายนี่แหละโคตรรกเลย มันหลายช่างทำครับอันนี้เพิ่งมาทำเองนี่แหละ ครับเดี๋ยว ถึงเวลา ต่อเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ ครับตอนนี้ต่ออะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะ เอาไฟมาส่องเนี่ยลืมเปิดแฟลช เอา ใส่ไว้เดี๋ยว
เอาดึงลงมาโลด
นี่ครับเราติดไว้ประมาณนี้ครับแต่เราจะดอมหัวลงจักหน่อยเนาะ นี่ดอมลงจักหน่อยประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราดูจากท้ายครับเดี๋ยวมันส่องตาเอาแบบนี้เอาลงด้านล่างนิดนึงครับนี่ลักษณะนี้นี่ให้มันดอมลงจักหน่อย จะได้ไม่เข้าตากรรมการเนาะ ไปเปิดให้เบิ่งกันนะ เอาครับเดี๋ยวเปิดให้ชมกัน เราต้องเอาหัวมันดอมลงนะครับ นี่เราต่อสายไฟอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ดู โอ้โหหูตาแตกนะพี่น้องนะดู เห็นยันรถไถนะ ต้องบอกเลยว่าหูตาแตกนะ นี่เราใส่ครอบกลับเข้าไป ใส่ครอบกลับเข้าไปครับ นี่สวยงาม ดูครับ เราทำเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วนะ โอ้โห หุงตาแตกนะพี่น้องนะ ครับนี่แหละครับก็ประมาณนี้แหละ ไฟเลี้ยวแบบพระเจ้า <laughs> พระเจ้ายังยอมครับไม่กล้ามองหน้าเลย <laughs> แสบตามากครับเนี่ยครับตอนเช้าถึงเห็นนะเห็นแบบชัดๆเลย แต่ว่าเราต้องเอาหัวมาลงอีกนิดนึงครับมันสว่างเกินไปครับ ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานต๋อมแต๋ม ดั้มซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ